อ๋อมีฮะก็ โออย่างคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ดูในฐานะนักแสดงความทรงจำความรู้สึก ว่าตอนถ่ายทำยากง่ายแค่ไหนเนี่ยมันยังใหม่อยู่ ตอนนี้ผ่านมา ยี่สิบ ปีละไอ้ความความรู้สึกเหล่านั้นค่อนข้างเจือจางลงแล้ว วันนี้ก็จะดูในฐานะนักแสดงเอ้ยคนดูคนหนึ่งก็จะพบว่าแบบโหฉากนี้ ดียังไง คุณค่าของตัวหนัง เราได้เสพมันในฐานะคนดูมันก็จะเห็นชัดขึ้นแล้วก็ เราก็ตัดสินมันอย่างฐานะคนดูคนหนึ่งก็เพราะว่า หนังของเราดีจริง อ่ะก็มีฮะก็ถ้าดูวันนี้ก็จะรู้สึกว่าถ้าเป็นตอนนี้ก็คงไม่เล่นแบบนั้น แต่ว่าทุกอย่างมันมันเหมาะสมด้วยด้วยเวลาที่จัดสรรมาแล้ว ตอนนี้ โอก็อาจจะ เล่นได้ไม่เฟรชเท่าเท่านักแสดงใหม่ๆแบบนั้น อ่ะฮะ ซึ่งโอว่า มันก็คงมี ดีไม่ดีต่างกัน ไม่มีไม่มีแน่นอนครับ ไม่น่าจะมีแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับสำหรับโอโอเป็นคนชอบดูหนังซ้ำๆแล้วโอก็ รู้สึก ใหม่ทุกครั้งเวลาดูหนังเรื่องเดิมๆโอทราบมาว่ามีหลายคนจำนวนไม่น้อยที่ยังคงดูโหมโรงอยู่ทุกครั้งที่มันนำกลับมาในรีรันในช่องต่างๆเขาก็จะยังหยุดดู แล้วก็ดูแล้วก็ดูอันแน่นอนสำหรับโอก็คงแบบไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณครับขอบคุณที่รักแล้วก็รู้สึกผูกพันกับภาพยนตร์เรื่องนี้ขอบคุณมากครับ